แล้วแต่ Sis
เราอยู่ที่ไหนคะ
พัทยา
บรรยากาศดีมากแดดก็ดีเช่นกัน
ใช่
มันเป็นความแบบแดดอ่อนๆ ลมเย็นๆวันนี้โชค่ดีเนาะทุกอย่างมันเป็นใจให้พวกเรา
ใช
ขอให้แค่นั้น
ไปหมด
ฝนหรือว่าแดดแรงๆไม่ต้องมาแล้วนะ
เข้า mission เลย
ฮะ
ฮะ
ตามหาส้มตำร้านเด็ดแล้วก็ตำส้มตำ
ให้ตำเอง
ให้ตำเอง
อุ้ยแซ่บอยู่แล้วเพราะเรามันคนแซ่บ
ชวนคนซื้อให้ได้หนึ่งครก
ไปค่ะ
เราต้องใช้ความสวยความสาวที่เรามี
ความสวยความสาวส้มตำ
มา
แล้วเจอร้านแล้วค่ะสุดแซ่บพี่ตังเมย์เป็นคนตามมาไหม
ได้แต่ว่าใครเป็นคนเรียกลูกค้า
จะเป็นใครไปนอกจากพวกเรา
ใช่
เพราะว่าเรามันคน
<laughs> คนแซ่
สวย
เอ
บ
อ
สวยแซ่บตำกินเองซ้อมมือก่อนไหม
สวยแซ่บ
เออเราต้องซ้อมมือ
ซ้อม
พี่ซื้อ
ก่อน
มือ
ส้มตำไหมคะเอาไหมเดี๋ยวหนูตำให้กินค่ะอร่อยมาก
ไหม พี่เขาจะไม่ พี่เขาจะไม่กินเพราะว่าเราตำอ่ะตำชิมก่อนนะ
นี่
อ่ะโอเคอันนี้ค่อยน่าสนใจหน่อยเพราะว่าเห็นแล้วมันน้ำลายสอ
เริ่มนะ เอาเผ็ดไหมคะ
เอา เอานิดหน่อยเอาจักหน่อย
จักหน่อยไม่มีจริง
โอ้
ชีดูเป็นงานอยู่นะ
พริกสิบเม็ด เฮ้ยมือโปรอยู่นะ
ดูทรงได้ปะ
ขอมะนาวจ้ามะนาว
ได้เลยจ้า
ได้เอามะนาวที่ป้าหายแล้ว
มะนาวไม่ได้นะเนี่ย
ได้เลยได้เลย
อันนี้คือมะเขือเหรอคะ
ใช่ใส่ไหมใส่ได้นะ
นี่มาแล้วลูกค้าเปล่านี่
กิน กินเหรอ
สวัสดีจ้า
อุ้ยสวัสดีค่ะไปขายเร็วไปขาย
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรดีจ้า
รับอะไรดีคะ
เอามะเขือเทศอีกลูก
อ๋อ
งานเข้าแล้ว
อะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ
เอาน้ำตกจ้า
ไอ้ยา
อ้าวทำน้ำตกให้ลูกค้าหน่อย
แป๊บหนึ่งนะจ้าแป๊บหนึ่งนะจ้า
อุ้ยหนูขอทำได้ไหม
ได้เลยจ้าเอาน้ำตกอะไรจ้า
ไป
มีน้ำตกไก่น้ำตกหมู น้ำตกปลาดุกจ้า
ชีวิตดูวุ่นวายปะคะทุกคน
เดี๋ยวคนสวยจะทำน้ำตกหมูให้ทานนะคะกินได้หรือ
เอาลูก
ว้า
เอาลูกค้ามาเรียก
ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยแป๊บหนึ่งค่ะ
หน่อย
ต้มตำปลาดุกย่างค่ะโอเค
งาน
ว้า
ค่ะเลือก
ยได้เลย
งานเข้า
เลยค่
จ้า
แม่ค้าแล้ว
ะ
สักครู่นะจ๊ะ
อุ่นเลยค่ะ
ลูกค้าอีกเหรอคะ
ช่วยด้วย
ขายดีแท
หมูหน่อ้ยหมูหน่อยว่าจะ
อยู่ๆลูกค้าก็เยอะแบบงงแบบสับมากแล้วก็คือทำไม่ทัน
จริง
สนใจค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ทางนู้นนะจ๊ะคุณพี่คะเข้ามาได้นะคะ มามุงกันได้เยอะๆเลยนะคะ
ป้าไข่ไม่หยุด
หมูชิ้นมาเริ่มเทิม
ข้าวคั่วนะคะ
เยอะ
ได้ค่ะแล้วก็ใส่พริกป่น
ไก่ไม่ร้อนงั้นขอย่างไก่ร้อน
โอ้
มีมะนาวอุ้ยน่ากินอ่ะ
โอเค พอแล้ว
อืม
คุณป้าเมื่อกี้ด้วยใช่ไหม
อร่อยเลย
อ่ะ
อร่อยจริงเปล่า
เอาจานเป็นคนปรุงเอง
จานมาถ้วยมาอะไรก็ได้
เออ ถูกใจถูกรส
ฝีมือใบใบ่
ใช
นี้สวยด้วยทำกับข้าวเป็นด้วยพี่แจ็คก็รักรักแล้วหลงไม่รู้จะยังไง
อร่อยมากค่ะ อร่อย
เออ
แล้ว
ทั้งคนทั้งอาหารเลย
ไปค่ะไปไปนั่งริมหาดไปกินส้มตำกัน
ไปค่ะ
Let's go
น่ากินมากตบมือให้คนเก่งทั้งสามหน่อยค่ะ
เจ็บขาแดง
นี่ชมตัวเอง
เออเพื่อนเก่ง
การที่เราจะเริ่มพิธีกรรมกินดูดน้ำกันก่อนเพิ่มความสดชื่นเพราะอากาศร้อนๆอย่างนี้เราต้อง
พิธีกรรม โอ้สบาย
กินเป็นเพื่อนไหม
กิน
เออ
ขอโทษ
เพื่อนเพื่อนก็คือแบบ
เพื่อนก็คือเออ ไม่ถึงแล้ว อืม สดชื่นมาก
อืม
เย็น เย็นสดชื่นเลยอ่ะ อืม
ฉ่ำอ่ะ
happy
โอ้โห
มะพร้าวเย็นๆเนาะกับทะเล
เธอดูดไปเยอะเหมือนกันนะ ครึ่งลูกเลยอ่ะ
หิวนะ
ไอเรายังยังยังเห็นน้ำอยู่เลยเนี่ย
หิวน้ำอ่ะมาเริ่มอันนี้กันเลยมาอยากกินอ่ะ
มาชิมกัน
ชิมส้มตำพี่ตังเมก่อนเลย ทำครกแรก
เนาะ
หนึ่งสองสาม Cheers
ตึ้ง อืม
อืม
หอมอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
ขอข้าวเหนียวหน่อย ปลาร้าเขานัวดีเนาะ
ฉันตื่นว่ะฉันว่าฉันตื่นความเผ็ดนี้
เล่าบรรยากาศขายส้มตำเมื่อกี้ที่เกิดอะไรขึ้น
ตลกมากเลยอ่ะตอนแรกกลัวไม่มีลูกค้า
สรุปลูกค้ามาเยอะ
แล้วเราก็ตกใจมาก
ตอนแรกขายอยู่เราก็ตะโกนไปว่าเออเราขายส้มตำนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คงคิดว่าเราถ่ายรายการใช่ป่ะคิดว่ากินฟรีแหละเขา
อืม
อืม
ก็คือลูกค้ามาแบบเต็มเลยเราก็โหดีใจเราขายดีแล้วเขาก็รับของเสร็จแล้วเขาก็สั่งสั่งสั่งรับของเสร็จก็คือไป
อืม
คือไปเลย
เลยจ้าแล้วนี่ก็แบบแม่ค้าเขาก็เหมือนทวงขึ้นมาก่อนเขานึกว่าเราอะมามาตำแจกก็เลยคือไม่ได้ได้เงินแต่ถือว่าทำบุญไปไม่เป็นไร
อ่ะ นี่
อุ้ย
อันนี้ทีเด็ดเพราะว่า
ยังไม่ได้ชิมเลย
ใบทำเองลองกินดูอร่อยมาก
กินไปแล้วก็แบบรีวิวไปว่าเป็นยังไง
อ๋อ
อร่อย มันนัว
อืมอร่อยขอข้าวเหนียวอีก
อืม
หิวแหละ
อุ้ย
อืม
ไก่เขาฉ่ำอยู่นะ
อร่อย
แล้วหนูอ่ะเป็นคนชอบกินหมูแบบติดมันๆอ่ะแล้วชิ้นเขามีติดมันใช่ไหมหนูหั่นแต่ตรงมันอ่ะ
อืม
ก็ป้าบอกว่าหั่นเลยลูกหนูก็โอเคหั่นเลย
แล้วอีฉันไม่ชอบกินติดมันแล้วกินเข้าไปเมื่อกี้อืมมันฉ่ำเลย
อืม
กินแต่ควบคุมปริมาณเนี่ย
โอ้ยโอ้ย ว้าย
เห็นทุกสดเลยนะฉันเห็นนะ
ใช่แล้วคือความความที่กลัวมันหกอะเอามือรองไว้อย่างเงี้ย
เราจะมีของรางวัลให้กับทุกคน
อะไรอ่ะ
ถือว่าเป็นคนดีตักตามส้มตำให้ป้าๆกินเดี๋ยวพาไปโรงแรมแบบพักหรูกินหรูอยู่สบาย
ได้นอนไหม
อันนี้คือออเดิร์ฟนะ
ออเดิร์ฟ
ว้าว
อันนี้ออเดิร์ฟ
อ๋อ ออเดิร์ฟเอามาแบบ
อ๋อเราต้องไปกินอีกเหรอ
เดี๋ยวพาไปกินหรูๆในโรงแรม
ก็ยังไม่รู้เลยโรงแรมอะไร
อืม
ใจจอยจุยๆไปก่อนจะเจออะไรก็เจอรายการเนี้ย
ใช่จริงจริงอุ้ย
จริงจริง จริงพร้อมกันด้วยนะ
เออ
ถึงแล้ว
โรงแรมใหญ่มาก
จริง
อืมใหญ่จริง
สวัสดีค่
กว่าทีมงาน
สวัสดีค่ะ
ะเช็คอินค่ะ ซิบอลจ่ายให้ใช่ไหมคะ
บอลไหน
เลือกห้องที่วิวดีที่สุด
ว้าว
พักหนึ่งคืนนะคะห้องพักรวมอาหารเช้าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้โห มีอาหารเช้าด้วยเหรอคะ
กินตอนนี้เลยได้ไหมเอาไม่ใช่
เลิศมาก
เราหิวกันเก่งเนาะ
พักกับเราหนึ่งคืนนะคะ ห้องพักรวมอาหารเช้าแล้วนะคะ จองไว้เป็น Deluxe Ocean View King Size Bed นะคะ
โอเคค่ะ
ไม่โดนหลอกจริงด้วย
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเห็นวิวจริงว่ะ
วิวิวทะเลแบบกว้าง
อุ้ยมีทะเลด้วย
อุ้ยแกดูเตียงแบบขาวแบบนุ่มแบบไม่กลัวตัวเองเลอะมากเลย
เตียงใหญ่มาก อุ้ยอุ้ยเตียงโคตรนุ่มอ่ะ
อุ้ยมันแบบขาวสะอาดสว่างอะมันดืออะ
อยากแบบกระโดด
จริง
แล้วแต่สิ ใส่ชุดอะไรกันอะ
เอามาแบบเอามาเผื่อเลือกเวอร์
เอาชุดว่ายน้ำออกมาแล้ว
ตัวนี้แล้วกันน่าจะใส่ตัวนี้แหละเพราะมันแบบเป็นมีกางเกง
ไม่โปดี
โอ้ยน่าร
เออ แล้วก็เป็นเสื้อ
ัก ชุดว่ายน้ำสีเดียวกันเหรอ
ใช่เป็นสีเดียวกัน
อันนี้ว่าใส่ตัวนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่โป๊
โอ้ยน่ารักอะมันเหมือนคือโอ้ยน่ารักอะ
อุ้ยแต่ว่าเราเรามีสีเหลือง
ใส่ตัวนี้
เรามีสีเหลืองด้วยนะแต่มันจะแบบ
เฮ้ย นี่ไงคล้ายๆกัน
ตัวนี้
เนี่ยเป็นวัน
เฮ้ยสีเหลือง
แล้วก็ใส่กางเกง
พีซเพราะ
ดีสีเหลืองดี
เนาะสีเหลืองดีกว่าเนาะ
อายาเสียยา
สีฟ้าน่ารัก
สีฟ้าอุ้ยน่ารัก เอฟต่อได้ปะ ไม่แบบไปเที่ยวทะเลรอบก่อน
จริงจังวะ ยืมไงก็ยืมกัน
ไม่แล้วคือดูอีกตัวนึงนี่
อุ้ยอยากได้อยาก F ต่อ
มีใครใส่ไหม
เดี๋ยวพี่ใส่ตัวนี้ค่ะ
พี่บอลใส่ตัวนี้นะ
ซิดบอลพูดแล้วนะ
นี่ไงคนนี้พาเทลแล้วนี่ลายคล้ายๆกันเลยเห็นปะ
เออเออได้นะเป็น
เอ
เออ
ทรง
ออันนี้แม่แม่เสือสาว
ลายแบบเชื่อมกัน
ขอเปิดกระเป๋าแต่ละคนพกอะไรบ้างพกอะไรติดตัวบ้างเวลา
พวกไลนี่แบบเครื่องสำอางเพราะว่าเราแต่งหน้าในรถเมื่อเช้า
กระเป๋าคนน่ารักอ่ะ นี่ก็ เครื่องสำอางเหมือนกัน
I I love Blackpink
ก็มีกระเป๋าเครื่องสำอางที่เราแต่งหน้าตอนเช้าแล้วก็มีอุปกรณ์อาบน้ำใดๆเติมนู่นเติมนี่
ยืม
ได้
ยืมเขาไม่เอามา
แล้วก็ชุดใส่กลับแล้วก็กน
ว้าวมีชุดใส่กลับด้วย
ผ้าขนหนู
อุ้ยมี
เราไม่ได้เอาอะไรมาเลย
อันนี้ตอนที่เราซื้อตอนนั้นด้วยกันที่สำ
ใช่
ใช่
สาม
เพ็ง
สาว
อัน
แล้วก็มาใส่กับชุดนี้ค่ะกลับ
ใช่
อันนั้นคือไว้พันอก
น่ารัก
ใช่แบบว่าพันอกแล้วก็ใส่เป็นบิกินี่
ปิดได้แค่แค่นี้นะ
สมัยก่อนพันอกไง
นี่ไง
ไหนพันได้ไหม
ได้
ของเราเล็กหรือว่ามันใหญ่
แต่ว่าพี่ไม่ได้พันอย่างนั้นนะ
พันยังไงอะ
อันนี้ไว้ข้างหลัง
อ๋อ โชว์ข้างหน้า
อย่างนี้
เอามาด้วย
อะไรอยากไว้โกนน้องเหรอ
โกนขนทุกอย่างเพื่อฉุกเฉินของใหม่ของใหม่
ของใหม่ด้วย
ของใหม่นะแต่เช็ค
เดี๋ยว
เอาเล็กๆเล็กๆน้อยๆ
ไหนกระเป๋าอันนั้นใส่อะไรมา
อ๋อกระเป๋าเล็กเหรอ
โชว์ก่อนใช่ค่ะ
อุ้ย เปิดแรงจัง
อันนี้
อันนี้คือกระเป๋าสำหรับพกติดตัวตลอดเวลา
พกติดตัว
ใช่
ติดตัวเหรอใช
อ๋อของติด่ตัว
ต้องพกติดตัวใช่ไหม
เป็นเหมือนกระเป๋าหิ้วเขาอะแต่ว่าของเพื่อนเป็นแบบนี้
เอาไปทุกที่เลยใช่ไหมอันเนี้ยอ๋อ
ใช่กระเป๋ามูจิ
ไหนดูซิข้างในนี้พกอะไรบ้างวันวันวันหนึ่งพกอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
กิฟติดผม
กีปิดผมสีชมพูน่ารั
สวยๆนิดหนึ่งมันต้องมีพงมีพอเพราะว่าชุดเราธรรมดาใช่ไหมปึ๊บ
ก อ่าหยิบมาค่ะ
เยี่ยมมาเยี่ยมมาโตไม่พอค่ะ ขอโตเพิ่ม
กระเป๋าต
กระเป๋าต
ัง
อุ้ยน่า
ั
แค่
รัก
งค์
พกเอาไว้พกแบบบัตรเฉยๆ
บัตรเยอะมากค่ะ
บัตรฝากไว้ที่พี่ได้เลย
ใครเอาอะไรมาใส่อ่ะใครเอาอะไรมาใส่อ่ะ
อ้าว
อ๋อติดตัว
ของติดตัว
ว่าแล้วทำไมถึงให้เปิดกระเป๋า
ติดของขนเลย
อะไรอ่ะ
ไอยาพกมาหลายๆ
อายาพกมา
ฉันไม่เคยมีอันนี้
อัน
เอาไว้ซอยเหรอ
ไม่แต่ว่าอันนี้มันซอยดีกว่าอันเมื่อกี้นะ
เธอใช้เหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
ดูรีวิวดูรีวิวไม่เคยใช้
เธอใช้เหรอ
ว่าเมื่อกี้เปิดมาแล้วตกใจเอ๊ะหยิบไปหยิบขึ้นมาดีวะเอ๊ะยังไงวะ
หน้าหน้าคือแบบฮะ แต่เออ มันจะได้เป็นทรงสวยไง
ไม่
ขอบคุณนะคะที่หวังดีแต่ที่หลังต้อง
ก็บอกว่าก็บอกว่ายังไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาไง
ไปเถอะวัด
ลองเปิดดูซิว่ามีคนใช้ยัง
เอาที่ให้เปิดคือไม่ได้อยากรู้อะไรหรอกแค่อยากให้โชว์อันนี้แหละหนูรู้แหละ
พอแล้วพอแล้วแค่เนี้ยแบบมันจบแล้ว
มีหูฟัง เออเออมีลงมีลิฟต์มีกุญแจรถหมดแล้วนะ
แค่เนี้ย อันอื่นไม่ได้
เออ
ไม่มีอะไรแล้วนะโอเค
โฟกัส
กระเป๋าน่ารัก
แสดงว่าต้องมีของทุกคนแน่เลย
ไม่กล้าเปิดเลยเนี่ย
เขาเริ่มหย่อน
ของพี่ตังเมไม่มีไม่มีมีคนเดียว
เดี๋ยวเราทำไมต้องมีพิรุธด้วย
ไอเราก็ฝากของแล้วก็แอบมาหย่อนอะไรหรือเปล่า
อันนี้แบบ อันนี้แบบเออชุดว่ายน้ำล่ะ
ไม่ต้องโชว์แล้วมั้ง
หมดแล้ว
เก็บไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
พาเปลี่ยนชุด
เออ
ไป
มันไม่มีอะไรละ
เปลี่ยนชุดแล้ว
และอันนั้นเราก็ใช้ด้วยกันเนาะหวีหมออ้อย
ใช่
อ่อนเลเซอร์ค่ะ
ไปเช็คกันก่อนไป
ไป
ไป
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
เป็นไงบ้างวันนี้
ดีมาก โรงแรมใหญ่
ชอบอะตั้งแต่ตอนเข้ามาลมเย็นแบบเย็นมาก
อืม ลมเย็นโรงแรมกว้างเนาะแล้วสระว่ายน้ำก็คือแบบโอ้
ใช่ มีสองสระใช่ไหมอันนั้นน่าจะเป็นสระเด็กใช่ไหมคะ
อลังการใช่ ค่ะเด็กสระเด็ก
ก็คือแบบว่าลงสไลเดอร์มา
อ่า
เออ ใช่ มีเครื่องเล่นด้วย
เนี่ยรู้สึกว่าปลดปล่อยมากตอนลงสไลเดอร์แล้วได้กรีดแบบอ้าหลังจากนั้นฉันคือ
นี่สไลเดอร์สองอัน
joy สุด
happy เวอร์
จริงจริง
happy เวอร์บอกเพื่อนว่าไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ตังเมน้ำตาไหล
เพื่อนลงมาก็
ไหนบอกนะวันนี้ไม่แกงพามา
ไม่แกงไม่
ไม่
เที่ยว
แกง
แกงชอบ
สวย
ทีมงานน่ารัก
ขอบคุณนะคะ
เหมือนเขารู้ว่าเรา
เดี๋ยวว่ายลงว่ายน้ำแล้วก็เดี๋ยวพามาขึ้นมากินอาหารมีอาหาร
ได้
อุ้ย
หิว แค่พูดถึงอาหารก็หิวแล้ว
เราหิวทั้งวันเลยนะพวกเราอะ
งั้นเล่นน้ำแค่นี้ก่อนได้ไหมไปกินก่อนแล้วค่อยมาเล่นต่อ
ได้ไม่มีปัญหาตามใจเราไป
โอเค
ขึ้นจากน้ำแล้วหิวใช่ไหมทุกคนดู
หิว
หิวมาก
แบบไม่ไม่พูดไม่จากันเลยนะ
ไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นแบบผัดกิมจิ
ข้าวผัด อ๋อผัดกิมจ
ใช่
ิ
ใช่ แล้วก็อันนี้เส้นใยผักผงกะหรี่ใช่
อืม อ่า ซี
พิซซ่า
ซีซ่า
ซ่า
อันเนี้ยพิซซ่า
น่าจะกรอบ Bangkok I love Bangkok
ชนพิซซ่าด้วย
ชน ชนปึ้ง
หนึ่งจอง
แป๊บนึงจำ
ไหนทีมงานกินบ้างนะ
ไม่ให้
อืม อร่อยอ่ะทุกคน เอาจริงโรงแรมนี้คือแบบครบด้วยนะ อาหารก็อร่อยอ่ะ
ใช่
พาครอบครัวมาจอยๆได้เลย
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามาพัทยาพักโรงแรมดีๆใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็ใช้ facility ในโรงแรมก็เลิศอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ แล้วแบบเดินไปนิดนึงอ่ะ ก็ทะเลแล้ว
อืมแต่วันนี้ต้องอวยยศให้พี่ซิดบอลวันนี้เขาไม่แกล้งเรา
เป็นไปได้ไง
เขาพาเรามามีความสุขมาก
ผ่อนคลายบ้าง
ตอนกลับจะมีอะไรหรือเปล่า
วันนี้ไม่มี mission อะไรที่แกล้งเลยอะแปลกๆเนาะ
ในโรงแรม
ไม่ไม่ไว้ใจแล้วดูเขาถืออะไรอ่ะ เขาถืออะไรอ่ะ
กิน อะไร อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เราไม่น่าอวยพี่เขาเลยอะ
ทีละคนทีละคน
เอาใหม่ได้ไหม ไม่อวยเราได้ไหม
ขอถอนคำพูดเลยเมื่อกี้กลับไปที่เดิมค่ะ
จับให้พี่หนึ่งอัน
จับคนละอันเหรอ
จับคนละหนึ่งอัน
happy
คำแทนตัวระหว่างคุณกับคนรัก คือคำว่าอะไร โอ้โห
นี่
แล้วจับโดนพอดีเลยนะ
เออ เราถ้าเป็นเราล่ะ
แล้วถ้าหนู
เอออยากรู้อะอยากรู้ว่าแทนว่าอะไรอะ
อืม
ถ้าน่ารักน่ารักเลยนะ หนูไม่เคยเรียกที่ไหนก็คือแบบป๊าป๊าหม่ามี
อ่า
อ๋อเป็นป๊าป๊ากันแล้ว
ใช่หนูก็จะเรียกเขาว่าป๊าป๊า
พ่อ
เขาก็จะ
ไหนสมมติ
แม่
เรียกว่าหม่ามีอะไรอย่างเงี้ย
สมมติว่าจะไปกินข้าวยังไง
ป๊าป๊าหนูอยากกินอูนิอะไรอย่างเงี้ย
ป๊าป๊า อุ้ยอยากกินอูนิด้วยนะ
อุ้ย
อยากกินอูนิ
เขาพูดพูดกับเราอ่ะ
หม่ามี
อุ้ยน่ารัก
หม่ามีอยากกินอะไรครับ เนี่ยเขาจะอย่างนี้เขาจะน่ารัก
อายา
<laughs> แต่ถ้าตอนทะเลาะกันอะ
เอ็นดูเอ็นดู มึง
อ่ะต่อไปอาญา
แซววะแซว ถ้ามาเรื่องคู่นี้จบเลยนะ
อะไรเข้าตา จริง
ดีนะ
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อ่านหน่อยอ่านหน่อย
ต้องตอบนะเธอห้ามโกหก
ต้องตอบห้ามโกหกด้วย
เคยแอบกิ๊กหรือแอบคุยกับใครในวงการบันเทิง
อ่า
เคยปะ
ไม่เคย
จริงปะเนี่ย
ถือว่าเพิ่งเข้าวงการปะแล้วส่วนใหญ่ไม่ใช่สเปคแบบไทป์คนไทยชอบอะ
ไม่ อ๋อ ส่วนมากจะเป็นไทย
อืม
แล้วชอบแบบไหน
ต่างชาติ
ชาวต่างชา
อ๋อช
แบบ
ติ
อบแบบที่นั่งอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังอะค่ะ
น้องเมย์ไม่อยากหยิบเลยอ่ะ
อ่าตังเม
น่ากลัวอยู่นะเอาดีๆมันน่ากลัวอยู่
กลัว พุทโธธัมโมสังโฆ โอ้โห
อะไรอะ
อะไรอะ
เล่าเรื่องอกหักของคุณมาหนึ่งเรื่อง
เอาก่อนล่าสุดดีกว่า
อุ้ยพีคเลยนะ
เอาเพื่อดัง
ก็เป็นเรื่องเรื่องอกหักที่แบบว่ามันเหมือนเหมือนฝังใจที่สุดแล้วกันนะ ก็คือ
อืม
เราอะไปรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ว่าเราอะ
ก่อนหน้านี้เราไม่รู้
เราไม่รู้ เราพยายามหาทุกทุกทางแล้วก่อนก่อนที่จะคุยอ่ะเราหาทุกทางแล้วว่าแบบว่าเขามีแฟนไหมเขาเคยคบใครแบบ
โดนหลอก
search ดูทุกอย่างไม่มี
ไม่หาไม่เจอ
หาไม่เจอแล้วเราก็แบบเหมือนคุยคุยกับเขามาประมาณแบบเกือบปีแล้วเราก็ถึงมารู้
โหนานนะ
ล็อกไว้แล้วอ่ะ
ว่า ก็เหมือนแบบแฟนเขาอะติดต่อเรามา
โอ้
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอะเป็นแฟนคนนี้นะซึ่งเราก็แบบเราช็อกมากเพราะว่า
ช็อกเลย เออ
เราก็พยายามทุกวิถีทางก่อนจะคุยแล้วอะเราก็ไม่คิดว่าเขามี
อืม
เช็คแล้วไม่เจอ
แฟนจริงๆใช่แต่ว่าคือตอนแรกอะพี่ผู้หญิงเขาก็แบบเขาก็โกรธเรามากๆแหละแต่ว่าเหมือนเขาเขาก็เห็นด้วยความที่เขาเห็นว่าเราไม่รู้จริงๆก็เลยแบบให้อภัยแล้วเราก็เลิกคุยไปเหมือนมันเป็นความรักที่แบบฝังใจอะพูดแล้วยัง
มันทำให้เรา
ไม่เคยสะอาด
ยังมือสั่นอยู่เลยอะ
หลอนอ่ะ
คนในวงการปะเนี่ย
มันแบบ ช่างมันเถอะเราจะไม่พลาดพิงถึงเขา
ใช่
ตัวย่อสิ
ตัวย่อไม่ได้เล
ไม่ได้เลยเดี๋ยว
ย <laughs> ไม่ต้องเดา ไม่ใช่ ใช่ละ
ใช่
อีกเหรอคะ
คนละสองคนละสองคำถาม
อู้ไม่อยากจับแล้ว
มันรู้อ่ะ
คำถามเป็นอะไรบ้างวะเนี่ยเล่าซีนถูกของแต่งงานที่ใฝ่ฝัน คำถามเกี่ยวกับคนมีคู่อะไรอย่างเงี้ย
คำถามล็อกมงมาคะ
เออคำถามล็อกมง
ไม่ได้รับมง
เล่าซีนใฝ่ฝันใช่ไหม
แต่ in love ทั้งนั้น
ที่หนูใฝ่ฝันน่ะเอาจริงไม่ได้มีอะไรมากเลยแค่แบบว่าก็เหมือนขอโดนขอแต่งงานเนี่ยแต่อยากอยากโดนขอกลางดิสนีย์
อุ้ย
ชอบมันน่ารักดี
หรือว่า
ไอ อุ้ยกรีดดังมากตกใจเลย
ก็เราจะไปดิสนี
จะไปดิสนีย์
เราจะไป
ย์
ปะเนี่ย
ที่นี่กัน่นะ
ไม เขาทำงาน
เออไม่เอาแต่เขา
อ่ะแล้วถ้าเขามา
ไม่มาไม่มา
ก็อยู่ญี่ปุ่น
นี่เขาดูเทปอยู่อะทำไงอะ
ไม่ไม่ไม่คือยังไม่ถึงเวลายังยังไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้คุยเป็นจริงเป็นจังแต่เล่าอันนี้คือเล่ามันมันอาจจะตรงพอดีกับที่จะไปแต่ว่าอันนี้คือชอบจริงๆแบบมีความฝันแบบอยากโดนขอแต่งงานกลางดิสนีย์อะไรอย่างเงี้
เออเออมันเป็นภาพที่เราวาดไว้
ย ใช่นั่นน่ารักดีชอบแล้วแต่ว่าถ้าแต่งงานก็ริมทะเลเพราะชอบทะเลจับต่อค่ะอยากรู้เรื่อง
จับต่อจับต่ออุ้ยน่ากลัวมากไม่อยากเล่นแล้ว
คำถามน่ากลัวอยู่นะ
จริง
อุ้ย
คำถามแต่ละอันเจ็บจี๊ด
ความทรงจำเกี่ยวกับความรักที่คุณไม่เคยลืม
ร้องไห้แล้ว
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ลืมคือ คบกับคนคนหนึ่งแล้ว
ซับน้ำตา
จะเริ่มจากจุดไหนดีอะก็คือรู้สึกว่ามันทุกอย่างมัน
ซับน้ำตาขอทิชชู่
perfect หมดทุกอย่างเลย perfect แบบซะจนที่เราแบบโหคนนี้แหละที่เราจะหยุดแล้วแล้วพอคบมาได้สักปีหนึ่งระหว่างนั้นมันก็จะมีแบบส่งสัญญาณแปลกๆว่าทำไมถึงทำอันนี้
อุ้ย อุ้ย เอาทิชชู่ให้จริง
ไม่นี่เก็บอยู่จะไม่ร้องไม่เอาเหมือนเขาพยายามบอกเลิกเรา
ๆโอเค
ซึ่งเราก็แบบเลิกทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เข้าใจ
อืม
แล้วเขาก็เหมือนแบบโกหกสร้างเรื่องว่าทำคนนี้ท้อง เขาบอกเขาไม่ตั้งใจเขาไม่ได้อยากแต่งงานกับคนนี้ไม่ได้อยากมีลูกคนนี้เราก็แบบเอายังไงเธอจะส่งเสียรับลูกเขามาไหมแต่ฉันไม่มายนะฉันเปิดกว้าง แล้วเขาก็โอเค I จะไม่เลิกกับ you เราจะอยู่ด้วยกัน แล้วระหว่างนั้นเราก็พยายามหาข้อมูลแต่มันไม่รู้เราก็คิดว่าเป็นคนนี้ แต่ความจริงโกหกซ้อนโกหกโกหกซ้อนโกหกปรากฏว่าเป็นคนที่ใกล้ตัวที่สุด แล้วเขาบอกเลิกหนูอยู่ประมาณสองสามครั้ง แล้วหนูก็ไปจากเขานะ แต่เขาก็ตามตื้อมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มากกว่าหนูจะออกมาได้อะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายแล้วหนูก็พยายามบล็อกทุกทาง แล้วเขาก็กลับไป
อ่า
happy ending กันกับครอบครัวที่เขาโกหก make เรื่องขึ้นมา เป็นประสบการณ์ที่แย่ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างในนั้น ก็คือโต
ทำให้เราโตขึ้น
ก้าวกระโดดแบบอย่างเงี้ยเลยอะ
กระโดดดึง
ทำให้ทุกวันนี้ก็คือแบบยังกลัวความรักอยู่
ก็เลยยังไม่มีใคร
อืม อืม
สุดท้ายคำถามสุดท้าย
โอ้ย เนาะ
เอาให้มันหมดเลยเนี่ยสามคำถามล้อเล่น
ว่าเราพูด เออ อะไรอะ
อะไรสิ
บอกความลับของเพื่อนข้างๆมาหนึ่งเรื่อง
มีอะไรอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีความลับ
เอออัยยาไม่ค่อยมีความลับกับเราอ่ะ
หนูก็ไม่มี
ไม่ความลับที่คนอื่นไม่รู้
ความลับที่คนอื่น
ถ้าแบบว่าเรื่องแบบเวลาดื่มแอลกอฮอล์คือที่ทุกคนเห็นว่าแบบอัยยาไม่ยอมดื่มแอลกอฮอล์ไม่ยอมดื่มแอลกอฮอล์ไม่ใช่เพราะว่าอัยยาไม่ดื่มนะทุกคนแต่เพราะว่าดื่มแล้วแบบไปสุดสุดถึงกับขั้นแบบขึ้นโต๊ะก็ได้แล้วก็แบบเพื่อนเพื่อนแบบกลับเหอะกลับเหอะไม่กลับ
จะปีนโต๊ะอ่ะเออ แล้วแขนอะแขนเขาจะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
ใช่แล้วแบบ
อยู่อย่างเงี้ยเลย
แล้วโต๊ะก็สั่นไปสั่นมาหนูว่าพี่อัยยาใจเย็นแก้วจะตก
กอด พวกเรากอดโต๊ะอยู่อ่ะแล้วแบบ make friend เก่งมากแบบโต๊ะข้างๆแบบสนิทกับ
ใช่ คุยทั่วเลย จนเราสองคนบอกว่าไงนะอย่าให้พี่อัยยาเมานะอย่าให้พี่
ใช่หลังจากวันนั้นอ่ะเราไม่เคยแบบอัยยากินนิดนึงเหอะไม่
พอตอนแรกอะ
เออไม่เคย
เอา
บอกทุกคนว่าไม่กินไม่เอาไม่กินทุกคนขยันขยอจนหนูแบบโอเคเออกินได้พอหลังจากนั้นกินทีเดียวทุกคนแบบ
เออ ใช่
รู้เลย
เออ
รู้เลยว่าทำไม
รู้เลยว่าอย่ากินน่ากลัวมากคนนี้
เก่งมาก
หมดแล้วเหรอ เป็นไงอิ่มกันหรือยัง
อิ่มมาก
อิ่มมากแต่ตักไม่หยุดเลย
อิ่มมากแต่ยังตัก
อร่อย
แต่อร่อยจริงไงอร่อย
อยู่
อร่อยอร่อย
วันนี้โดยรวม
อ่ะ
happy เนาะแบบ
ใช่เนี่ย
ไม่คิดว่าทีมงานจะใจดีกับเรา
ก็แค่อยากอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอืมเกี่ยวกับเรา
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรามากขึ้นก็แบบ
ถามคำถามเข้ามา
มากขึ้นก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาทำ คิว แอนด์ เอ กันบ้าง
เรื่องจริงทางนั้นเออทำ
ได้
คิว แอนด์ เอ ไหมอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมถ้าอยากรู้คอมเมนต์มา
ไหนใครอยากรู้เม้นลงมาใต้คลิปคอมเมนต์นี้นะคะเยอะๆเลยเดี๋ยวเราจะมาทำ
อ่า
คิว แอนด์ เอ คำถามที่คุณอยากรู้กันดีกว่าค่ะ
สำหรับวันนี้
ขอตัวแก้วกินให้หมดแล้วไปเล่นน้ำต่อสวยๆใสๆตามสไตล์แล้วแต่ sis ขอบคุณทุกคนมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
แต่
subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดแชร์ด้วยนะ
ใช่ฝากตัวด้วยมัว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 
อ่า